พัฒนาการทารกในครรภ์เดือนที่ 3 สร้างอวัยวะอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้ว 3 เดือน หรือ 12 สัปดาห์ ลูกในท้องจะมีขนาดตัวเท่ากับมะนาว ช่วงนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแม่ท้องเป็นอย่างมาก และลูกในท้องก็มีพัฒนาการมากด้วยเช่นกัน 1. ทารกจะมีความยาวตั้งแต่หัวจรดเท้าประมาณ 9 เซนติเมตร หนักประมาณ 15 กรัม 2. หัวใจจะเต้นเร็วมาก ประมาณ 160-170 ครั้งต่อนาที แต่ในบางรายคุณหมออาจจะยังฟังเสียงหัวใจไม่ชัด เพราะผนังหน้าท้องคุณแม่ที่หนาเกินไป 3. ส่วนหัวของทารกจะดูใหญ่กว่าลำตัว มีซี่โครงและกระดูกลำตัวชัดเจน 4. อวัยวะเพศเริ่มพัฒนาภายนอกให้เห็น แต่ยังระบุเพศที่ชัดเจนยังไม่ได้ 5. ขากรรไกรเง่าฟันแท้ทั้ง 32 ซี่ จะซ่อนอยู่ในปุ่มเหงือกอย่างครบถ้วน 6. ทารกเริ่มกลืนน้ำคร่ำได้ พอลำไส้เริ่มทำงานแล้ว 7. ปัสสาวะออกมาได้เล็กน้อยในถุงน้ำคร่ำ เนื่องจากระบบขับถ่ายเริ่มทำงานแล้ว แม่ท้องอายุครรภ์ 3 เดือน ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง 1. คุณแม่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แต่จะยังเพิ่มขึ้นไม่มากนัก บางคนอาจน้ำหนักลดด้วยซ้ำ จากอาการแพ้ท้องนั่นเอง ซึ่งบางรายอาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่เกิน 2 กิโลกรัม ซึ่งส่วนของทารกจะเป็นเพียง 48 กรัมเท่านั้นเอง ที่เหลือเป็นส่วนขยายมดลูก เต้านม รก และน้ำคร่ำ รวมถึงปริมาณเลือดในระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองครับ 2. ยอดมดลูกชัดเจน หมอคลำเจอแล้ว เมื่อแพทย์ได้ทำการตรวจ พบยอดมดลูกบริเวณหัวหน่าวที่โตขึ้น ทำให้คุณแม่รู้สึกมั่นใจว่าตั้งครรภ์แน่นอน ซึ่งขนาดครรภ์จะสมดุลกับอายุของทารกด้วยครับ 3. ช่วงเดือนที่ 3 นี้ คุณแม่ยังคงมีอารมณ์แปรปรวนอยู่บ้าง แต่เริ่มทุเลาลง ซึ่งเกิดจากระดับฮอร์โมนที่เริ่มปรับสภาพให้เข้าสู่สมดุล สำหรับอาหารคนท้องในช่วงอายุครรภ์ 3 เดือน 1. โฟเลตมีความสำคัญตั้งแต่ 1-3 เดือนแรก เริ่มกินอาหารที่มีโฟเลตสูง ไม่ว่าจะเป็นพวกนม ผักใบเขียว ผลไม้ หรือเนื้อสัตว์ ทั้งกินวิตามินที่คุณหมอให้ คุณแม่คลิกเข้าไปดูเลยครับ ทำคลิปไว้ในช่องนี้แล้ว 2. ช่วงนี้แม่ท้องอาจอยากกินอะไรแปลกๆหรืออาหารรสจัดจี๊ดจ๊าด คุณแม่ต้องระวังเรื่องความสะอาด เป็นไปได้ควรเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด อาหารหมักดอง หรือว่าอาหารดิบ ปลอดภัยต่อคุณแม่ที่สุดครับ 3. ช่วงที่คุณแม่แพ้ท้องอยู่ ควรเลือกอาหารร้อนๆ เช่นข้าวต้ม ซุป ต้มจืดต่างๆ จะทำให้คุณแม่รู้สึกดีขึ้น และได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสำหรับลูกน้อยด้วยครับ 4. สำหรับแม่ท้องบางคนที่มีปัญหาเรื่องช่องปาก เพิ่มการกินผลไม้ที่มีวิตามินซีเพิ่มมากขึ้น จะช่วยป้องกันโรคเหงือกบวม โรคเลือดออกตามไรฟัน ยังเพิ่มคอลลาเจนทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น ลดโอกาสแตกลายของบริเวณหน้าท้องได้อีกด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลงคลิปใหม่ทุกวัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ